Dire's top tower is Radiant's taking
Here I am.
Killing spree! Dire's middle
Remember my
เอ้าไม่ได้เปิดไมค์เหรอครับเนี่ยพูดต้องนาน พูดมาประมาณ6 นาทีแล้วโอ้ my god จับรวบตัวเองมาครับผม สะดวกของฝั่งฟอสเรเจอร์ครับสวัสดีครับคุณมนัสครับ100 ดาวครับผม ยิงใส่ได้เซเลบริตี้ไปฮะถอยกลับมาครับ เมื่อกี้พอดี set stream ของอีกรายการหนึ่งครับผม มาพากเทพเจ้าเดนดีต่อฮะ เซ็กซี่แฟนผมซอยครับกับนั่น RDO นั่นครับเคลียร์ไปก่อนขอบคุณอัป เรเดจิ
Radiant's bottom tower is under attack.
ครับผม 50 ดาวฮะ แล้วก็โรลลิ่งครับผมเด้งมาไซเลนใส่นั่นเดนดีเดนดีบอลเลนิ่งไปผมเกือบโดนล็อกขาจากนั่นฟอร์จูเนนฮะ เกือบไปเกือบไปฟอร์จูเนนแล้วเพียวเฟรมนี่แรงจัดๆครับผม
Radiant's
รอนะฮะส่วน RDO ได้ tower ไปครับ รับผีผมพยายามจะช่วยครับผมใส่นั่นโอของฝั่งคีเปอร์คีเปอร์ตายครับ โรลลิ่ง ยังไงดี หนีได้ไหมเอ่ยทางฝั่งเซ็กซี่แฟนคูซ้อมไปแล้วก็หนีได้ป่ะเซ็กซี่แฟนตายครับ โดนเส้นราวจัดการนะ ไม่รอดผมทางด้านเอิร์ธสเปนี่โดนจับโอ้โหจับตายไปอีกหนึ่งฮะ ก็ยิงชนย้ำกันต่อครับผม ส่วนลปลายหนีได้เปล่าดัสเตอร์ดัสเตอร์ไม่รอดครับผมเอาจัดครับผมนั่นบอสเมเจอร์ครับ เข้าตีโรชานต่อครับ หมีน้อย
Dire don't look too scared of Radiant's top tower. Radiant's getting friendly with Dire's bottom tower. Dire just fortified. And over here, Radiant's top tower is tough out.
ด้านของฝั่ง
Oh, and there goes Dire's
เดนดีครับโดนฟอนเมเจอร์จับตายผมโรลลิ่งกิ้งใส่ต่อดัสเตอร์
Radiant's top tower is under attack.
เดนดีนี่โดนไซเลน แล้วโดนฆ่าตาย
Look at Dire's bottom tower, Jax.
ตลอดนะ หนีไม่พ้นครับแล้วฟอร์จูเนตไป นี่ยังต่อครับกดด้านของฝั่งโกสครับยอดเพียวเฟรมมาแล้วดับเบิลคิว นั่นฟอร์สเมเจอร์
Dire's bottom tower.
นี่จับรวบใส่กำแพงย้ำต่อครับ ทำฝั่งเซเลบผมเปิดมาจังหวะนี้เชฟชิผมปลดเข้าไปผมชันดูดีมอนตายสแตปพีก็สวนมาเหมือนกัน เจอเลเบดครับผมถอย กลับออกมาก่อนนะแปลงร่าง10วิครับผมจากทางด้าน
Radiant's top tower has fallen.
ตัวของ
Is Dire going to let that middle tower fall?
นี่ฮะ เทเลอร์เวฟครับผม ใส่อากานิมเซปเตอร์มาเทเลเบดครับ เมื่อกี้ที่ไลแคนวิ่งหนีคือติดเฟียร์
Dire's middle tower didn't last long.
โรริงกิ้งผ่านไปเตะย้ำต่อ ฝั่งเทเลเปครับผมยิงจากวงนอกครับยิงฟรีไม่รู้จะยิงใครเอารวบใส่ครับด้านบนครับหอคอยทมิฬ แล้วก็เปิดแมททรานมาคอครับผมเทเลเบตครับแปลงเป็นเทเลเวฟมาแต่ด้านของฝั่งโนหลอดเปิดพีเคบีไม่อยู่ฮะหันไปสับย้ำๆผมเข้ามาซันเดอร์หลอดซันเดอร์ไม่ได้เทเลเบตตายครับไม่มีบายแบ็คฮะไปตามต่อที่ด้านของโคโต้ครับ เคียวทีเอาวาร์ปกลับไปฮะโรริงกิ้งย้ำต่อครับเอาจัดจานครับตอนนี้เออร์สปีดจัดการเดนดี
Dire's bottom
เดนดีครับผมได้ออกไม่ได้แล้วก็ตายไปฮะ16-6
fall.
ครับตอนนี้เงินดาวอยู่ 11K ครับเบิร์ดโปรโปรจีฮะมีน้อย
Is Dire going to let that middle tower fall?
ตีทาวเวอร์ไปต่อฝั่งนี้ดีซ่าหมดหยอดไปครับ double kill เลยครับ
Dire's middle tower has fallen.
เดียวเฟรมอัดเนอร์ดัสเตอร์ฮะ เป็นชัยชนะอย่างรวดเร็วนั่นมีน้อยหรือเปล่าบนโปรโปรจีครับ
Dire Dire's middle barracks has fallen.
ตี mid lane ไปต่อครับโนติส แล้วนี่ครับผม แบตเทิลทาร์เปิดมาใส่เตะบอกที่นั้น RDO เรียบร้อยไปฮะ ด่านนี้ครับผม GG Call ครับผมทีมเบ็ดครับส่วนนั่นเวอร์โปรโปรจีไม่ไหวครับ VPP ชนะไปใน เกมแรกฮะ
Dire going to let that middle tower fall? Radiant victory!
มีออราเคิลคอยซ้อนนี่สู้ลำบากเหลือเกินครับ VPP ฮะ สู้กับ VPP ลำบากครับเป็ด โดนไปเกมแรกเกมเร็วนะเทเลเบตบอกว่าฟาร์มมาไม่ได้เฉิดฉายกันเลยทีเดียวฮะ20-7 ครับ 25 นาทีจบเกมกันไปครับ ไลแค่รวมค่า3-0นะแต่ว่าของเมื่อไวครับ ไม่ว่าจะเป็นเอโค3แอสคิวลาครับผม สลบปิด timing รัวๆนี่คือ the best timing ของไลแคนเลยนะ ที่จบเกมใน 30 นาทีครับ ก่อน 30 นาทีซะด้วยนะ